เจ็บเยอะจริงไหม เจ็บบ่อยแค่ไหน แล้วเล่นคู่กับลิช่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาคุยเรื่องของเดอลิกในอาณาเขตฟุตบอลคลิปนี้ครับ สวัสดีแฟนๆปีศาจแดงที่ผ่านไปผ่านมาทุกคนครับ อาณาเขตฟุตบอลคลิปนี้เราจะไปพูดถึงนักเตะที่ใกล้เคียงมากๆจะเป็นนักเตะคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดครับในยุคของเซอร์จิมเลสคลิฟกับชื่อของมัทไทเดอลิก นี่ครับถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่เคยโดดเด่นมากๆในตอนเป็นเยาวชน ในตอนนั้นครับเขาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของอาแจกทั้งยังเป็นกัปตันทีมด้วย ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าชื่อเสียงของเขานั้นเราค่อนข้างจะได้ยินกันมานานอยู่พอสมควรครับแต่เอาจริงๆอายุเขาณตอนนี้ครับยังถือว่าเป็นนักเตะหนุ่มอยู่กับการมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ย่าง ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น และเชื่อครับว่าใครหลายคนเองก็คิดว่าเขาน่าจะอายุเยอะมากกว่านี้เพราะเราเห็นเขามานานแล้วครับ ซึ่งจริงๆแล้วตอนที่เขาครับมีชื่อเสียงและก็เนื้อหอมมากๆเนี่ยจะเป็นตอนอายุ ยี่สิบ ครับก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับยูเว่และจะพูดถึงอดีตแล้วเดลิกครับก็เคยมีข่าวกับแมนยูมาหลายต่อหลายครั้งซึ่งตอนนี้ครับเจ้านายเก่าของเขาอย่างเอริกเทนฮากนั้นก็ยังได้อยู่กับทีมต่อและด้วยที่ทางปีศาจแดงครับต้องการกองหลังคนใหม่เข้ามาเปลี่ยนถ่ายยุคสมัยเลยไม่แปลกครับที่ทีมจะกลับมาเชื่อมโยงกับเขาอีกครั้งและครั้งนี้ก็ดูจะใกล้เคียงมากๆแล้วด้วย โดยที่กองหลังชาวดัตช์คนนี้ครับณตอนนี้นั้นอายุ ยี่สิบสี่ ย่าง ยี่สิบห้า ปีซึ่งก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงที่ใกล้พีคในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าครับและมันก็หมายความว่าเขาณตอนนี้ครับยังถือว่าเป็นนักเตะที่มีอนาคตและน่าจับตามองอยู่ถ้าหากว่าหลังจากนี้ครับเขาสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาได้ ด้วยความสูงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตรนั้นเดลิกครับถือว่ามีรูปร่างที่เหมาะสมกับการลงเล่นในตำแหน่งกองหลังตัวกลางที่พรีเมียร์ลีกซึ่งทางเว็บไซต์ Transfer Market เองครับก็ได้ประเมินมูลค่านักเตะไว้ที่ หกสิบห้า ล้านยูโรและก็เป็นจำนวนที่ใกล้เคียงกับทางบาเยิร์นครับตั้งราคาเอาไว้โดยที่สัญญาปัจจุบันของเขาก็ยังคงเหลือถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด หรืออีกประมาณ สาม ปีข้างหน้าครับต่อไปเราจะมาดูกันครับว่าสไตล์การเล่นของเขานั้นเป็นยังไงซึ่งเดลิกครับถือว่ามีคุณสมบัติหลายอย่างสำหรับการเล่นในระดับสูงในยุคนี้ครับทั้งทักษะการเล่นกับบอลที่เขานั้นเล่นบอลได้ดีสามารถปักหลักเล่นจากแนวรับและมีทั้งความแข็งแกร่งความคล่องแคล่วพูดง่ายๆก็คือเขาครับถนัดกับการเล่นเกมรับเป็นหลักรวมถึงการวางบอลยาวเองทางเดลิกครับก็มีให้เห็นอยู่บ้างแต่มันก็ยังถือว่าเป็นจุดที่หลายคนมองครับว่าเขาจำเป็นต้องพัฒนาอีกเยอะเนื่องจากว่าช่วงหลังนั้นมีหลายจังหวะที่ให้บอลไม่ค่อยจะแม่นและก็ไม่ได้สร้างความได้เปรียบให้กับทีมครับรวมถึงการเชื่อมเกมกับกองกลางเองครับเขาก็ยังสามารถมีการเล่นร่วมกันกับกองกลางอย่างไหลลื่นเคลื่อนที่เข้าไปยังพื้นที่ว่างครับที่เพื่อนร่วมทีมนั้นสร้างไว้ก่อนจะถ่ายบอลออกไปในตำแหน่งต่างๆรวมถึงการเข้าปะทะเองครับเขาเป็นหนึ่งคนที่ชอบการเข้าปะทะและไล่ตามประกบคู่แข่งแบบเงาตามตัวทั้งยังสามารถใช้ร่างกายของตัวเองครับในการกดดันและบีบคู่แข่งให้เกิดอาการลนจนผิดพลาด เดลิกครับอาจจะไม่ใช่กองหลังที่มีความเร็วมากแต่เขาเองครับก็ถือว่ามีความเร็วเพียงพอที่ทำให้ทีมครับเล่นเกมรับแบบดันสูงได้ซึ่งมันก็เป็นสไตล์การเล่นที่เทนฮากครับต้องการจากเดลิกและเขาเองก็คุ้นเคยกับเทคนิคนี้อยู่แล้วด้วย ซึ่งโดยประสบการณ์ของเขาที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็นการอยู่ในฟุตบอลระดับสูงมาอย่างยาวนานตั้งแต่เด็กๆกับการอยู่ทั้งอาแจกยูเวนตุสและก็บาเยิร์นเดลิกครับน่าจะสามารถปรับตัวเข้ากับระบบของแมนยูได้ไม่ยากนักจากทั้งความคุ้นชินกับระบบและก็ความสนิทกับเอริกเทนฮากด้วยครับ ซึ่งถึงแม้ว่ากองหลังวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้ครับจะมีประสบการณ์ที่สูงกับการที่เขาเคยเป็นกัปตันทีมของอาแจกชุดแชมป์ภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากแต่ด้วยที่เขาครับไม่ได้ประสบความสำเร็จในการโชว์ฟอร์มได้เปรี้ยงปร้างกับการย้ายไปอยู่กับสโมสรยักษ์ใหญ่ถึงสองสโมสรอย่างยูเวนตุสและก็บาเยิร์นเลยเกิดคำถามกับแฟนๆบางส่วนครับว่าเดลิกนั้นจะไหวแน่ใช่ไหม ซึ่งเรื่องนั้นเองก็ไม่มีใครตอบได้ครับจนกว่าเราจะได้เห็นกันเองและให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ โดยที่ครั้งนี้ครับถ้าหากแมนยูสามารถปิดดีลมาได้แล้วเดลิกจะได้กลับมาร่วมงานกับเอริกเทนฮากและจะเป็นการจับคู่กันครั้งแรกครับกับจางลิซันโดมาร์ติเนสเนื่องจากว่าทั้งสองคนครับไม่เคยเล่นด้วยกันเพราะว่าตอนที่ลิซันโดครับย้ายมาอยู่ที่อาแจกนั้นก็คือปีเดียวกันกับที่เดลิกครับย้ายออกไปอยู่ที่ยูเว่ และหากทั้งสองคนครับจะได้ลงเล่นด้วยกันนั้นสไตล์การเล่นและข้อดีข้อเสียจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ โดยที่จะเริ่มต้นที่เรื่องความเร็วกันก่อนเพราะว่าอย่างที่เรารู้ว่าเดอะบูชเชอร์ครับไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องของความเร็วขนาดนั้นดังนั้นโดยปกติครับอย่างน้อยเราจะเห็นว่าหลายทีมนั้นจะเลือกคู่เซนเตอร์แบ็กครับคนหนึ่งจะมีความเร็วมากกว่าอีกคนหนึ่งซึ่งถึงแม้ว่าทางเดลิกครับจะไม่ใช่กองหลังที่มีความเชื่องช้าแต่เขาเองก็ไม่ได้มีความเร็วที่แตกต่างจากลิชาสักเท่าไหร่ซึ่งมันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทีมน่าจะเสียเปรียบยิ่งถ้าพวกเขาครับเล่นเกมรับดันสูงก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นสำหรับคู่เซนเตอร์แบ็กคู่นี้ครับเนื่องจากว่าเขาอาจจะไม่มีความเร็วไล่ตามคู่แข่งทันหากว่าทีมโดนสวนกลับเร็วหรือว่าแทงทะลุช่องรวมถึงการบีบพื้นที่ใส่คู่แข่งในแดนของตัวเองก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ได้แตกต่างกับที่มีอยู่หรอกครับแต่ว่าข้อดีของคู่เซนเตอร์คู่นี้ก็มีอยู่ไม่น้อยเพราะว่าถ้าหากจับคู่กันครับอย่างน้อยก็สร้างความสมดุลให้กับเกมรับได้อยู่พอสมควรจากการที่เดลิกครับเป็นกองหลังตัวกลางที่เล่นด้านขวาและถนัดเท้าขวาด้วยขณะที่จางมาร์ติเนสครับเล่นเป็นกองหลังตัวกลางด้านซ้ายและถนัดเท้าซ้าย รวมถึงเดลิกเองครับยังสามารถสลับมาเล่นด้านซ้ายได้ในเวลาที่ทีมต้องการซึ่งเขาครับก็เคยทำมาแล้วในตอนเล่นกับทางยูเวนตุส บวกกับที่เขาเองครับก็ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่มีความนิ่งมากที่สุดในแนวรับของบาเยิร์นณตอนนี้รวมไปถึงการออกบอลจากแนวหลังทั้งคู่ครับสามารถออกบอลจากแนวหลังได้โดยที่ลิซันโดครับมีการส่งบอลที่ดีขณะที่เดลิกนั้นอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักแต่ก็ยังมีให้เห็นบ้างและก็ต้องพัฒนากันอีกหน่อยรวมถึงร่างกายของทั้งคู่ครับก็ถือว่าแข็งแกร่งในเรื่องการเข้าปะทะพร้อมกับที่เดลิกครับยังมีส่วนสูงที่จะช่วยทดแทนทางมาร์ติเนสเพราะว่าลูกกลางอากาศครับเดลิกเองก็ถือว่าเอาอยู่และจะส่งผลให้แนวรับจะมีความแข็งแกร่งในลูกกลางอากาศเพิ่มขึ้นมาด้วยซึ่งถ้าหากจะเทียบเดลิกครับก็สูงประมาณเดียวกับวารานแต่ก็ยังน้อยกว่าอยู่สองเซนติเมตรครับ ขณะที่อีกเรื่องหนึ่งที่แฟนๆค่อนข้างจะเป็นห่วงครับก็คือประวัติการบาดเจ็บที่ทางมาลองเปรียบเทียบกับกองหลังตัวกลางคนอื่นๆครับที่มีข่าวกับแมนยูนะตอนนี้เดลิกก็ดูจะมีประวัติอาการบาดเจ็บมากกว่าทุกคนซึ่งอาการบาดเจ็บของเขาครับมักจะเป็นอาการเล็กๆน้อยๆเป็นหลักที่ทำให้เขาไม่ได้ลงเล่นไปประปรายมากกว่าที่จะเป็นอาการบาดเจ็บที่รุนแรงและต้องพักหลายๆเดือนครับซึ่งมันก็มีครั้งหนึ่งในฤดูกาล สองพัน ยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเขาเคยมีปัญหาที่หัวไหล่ซึ่งถือว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่นานที่สุดและทำให้พลาดการลงเตะไปถึง สิบเจ็ด เกมเป็นเวลารวมกันกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง วันครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นการลงเตะให้กับยูเวนตุสและก็ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ แต่จากประวัติอาการบาดเจ็บล่าสุดของเขาครับส่วนใหญ่นั้นมักจะเป็นการพลาดลงสนามไปแบบประปรายแต่ก็ถือว่าเกือบนานอยู่เหมือนกันครับกับบางเคสอย่างในตารางที่ขึ้นให้นี่ครับคืออาการบาดเจ็บของเขาที่หน้าแข้งจากจังหวะเข้าปะทะที่ในตารางจะเขียนไว้ว่าน็อกครับซึ่งมันทำให้เขาครับอดลงเตะไปหกเกมเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมปีที่แล้วครับ รวมไปถึงอาการบาดเจ็บหนักก็คืออาการบาดเจ็บที่เอ็นหัวเข่าด้านในฉีกขาดครับซึ่งอาการดังกล่าวนั้นทำให้เขาต้องพักไปถึงเก้าเกมหรือสี่สิบสองวันในช่วงเดือนพฤศจิกาถึงธันวาเลยครับก่อนที่ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้ก็เพิ่งมีอาการบาดเจ็บขึ้นมาอีกรอบครับในตำแหน่งจุดดังกล่าวในส่วนของเอ็นด้านในและก็ต้องพักไปเก้าวันครับซึ่งก็ถือว่าไม่ได้หนักมากซึ่งถ้าหากมองแล้วถามว่าเจ็บเยอะไหมก็ต้องบอกว่าไม่ได้เยอะมากมายขนาดแบบที่กลัวกันครับแต่จะเป็นการเจ็บจุกจิกซะมากกว่ารวมไปถึงหลังจากที่เขาครับหายเจ็บกลับมาก็ยังสามารถลงเป็นตัวจริงได้อย่างต่อเนื่องด้วยโดยถ้าหากเทียบจากนักเตะเราปีนี้ครับเผลอๆเดลิกครับจะเจ็บน้อยกว่าซะด้วยซ้ำซึ่งจะตัดเหตุสุดวิสัยจากอาการบาดเจ็บเชื่อว่ายังไงแล้วครับหลายคนก็น่าจะเต็มใจอ้าแขนรับเขาไว้อยู่ทั้งจากที่เคยทำงานร่วมกับเอริกเทนฮากมาก่อนและเคยคว้าแชมป์ด้วยกันมาแม้ว่าปัจจุบันครับเดลิกนั้นจะยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดออกมาได้แต่ถ้าจะมีผู้จัดการทีมสักคนหนึ่งครับที่เคยดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของเขาออกมาก็คงจะเป็นเทนฮากนี่แหละที่มีคู่มือการใช้เดลิกนักเตะคนที่เทนฮากครับปลุกปั้นมากับมือ และต้องมาดูกันว่าจะยังใช้เป็นอยู่หรือเปล่าถ้าหากได้กลับมาร่วมงานกันครับ แต่ก็มีข้อแม้อยู่หน่อยหนึ่งครับเพราะแม้เขาจะมีคุณสมบัติที่ดีสำหรับการเป็นกองหลังตัวกลางหลายอย่างครับแต่ด้วยการที่เขาไม่ประสบความสำเร็จกับสโมสรยักษ์ใหญ่ทั้งสองแห่งที่ย้ายไปแถมยังจะต้องมาเล่นในลีกที่นักเตะหลายๆคนครับมักจะมีปัญหาเล่นไม่ค่อยออกกันถือว่าเป็นประเด็นหนึ่งครับที่น่ากังวลอยู่ไม่น้อยและจุดที่น่าสังเกตอีกอย่างครับก็คือดีลนี้แทบจะไม่มีทีมไหนเข้ามายุ่งเลยครับซึ่งจะถามว่าชอบไหมสำหรับส่วนตัวผมก็ยังชอบอยู่ครับถ้าราคามันสมเหตุสมผลให้อยู่ในราคาที่เป็นข่าวก็พอรับได้แม้จะมีจุดเอะใจอยู่บ้างแต่ว่าตอนนี้ครับจะขอลองเชื่อใจบอร์ดชุดนี้ดูหน่อยลองดูว่าบอร์ดที่แฟนๆเรียกว่า อเวนเจอร์ เนี่ยมันจะเปิดหัวมาเป็นยังไงเดี๋ยวคงได้เห็นกันครับ แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับดีลนี้อยากได้หรือไม่อยากได้ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันที่ด้านล่างฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ